สวัสดีครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับโอ้ยนะครับ
สวัสดีครับสามสิบสองท่านหนึ่งร้อยสามสิบห้าไลค์ฮะ
เกิดอะไรขึ้นนะครับ บ้านแมงทับพลูนะครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
มีไฟยาบยาบนะครับนี่นะครับ
เนี่ยวันนี้
โอ้ย
เนี่ยวันนี้
เอาไฟมาใส่ช่างตั้ม
จากเพิ่นได้เอามาแต่ใส่ทับพลูมาแต่ปะโซ่บ่
ผมพยายาม ให้ดูฮะ ตกใจหมดครับผมคิดว่าผม
บ่
เออไฟยาบยาบโอ
ไปผิดที่ ผม้คิดว่าตอนนี้กำลังเข้าไปที่ร้านคาราโอเกะที่ใดฮะเนี่ยเนี่ย
ยนะครับเอ้ย คือเห็นอยู่ไสเนาะไฟแบบนี้เนาะ
เฮ็ดอยู่ไส
เดี๋ยว
ฮะ
เฮ็ดคิด
ดูนะครับผมลืมไป
จักก็คือเห็นอยู่ไสไฟอันนี้
สวัสดีครับพบกับมานาสตอรี่เอาช่างตั้ม
เนี่ย
ฮะ
เฮ้ยทับปูก็มีไฟแวบวับ
เห็นไฟได้คิดถึงความหลังเลยบ่
มีไฟแวบวับ
ว้ายคือเห็นความหลังนะไฟแสงสีซีวิไลเนาะ
เบ ยไฟแสงสีนะฮะ
เรียบร้อยเหรอ
เห็นมาสามปีแล้ว
เหมือนกับแมงเม่าบินเข้ากองไฟนะครับ นี่นะครับ
เห็นแสงไฟแล้วรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยเลยเนาะ
โอ้ยไฟยามๆนะครับ เห็นไฟมีแหงยาวโลดพี่น้องเอ้ยนะครับ
โอ้เห็นไฟมีแห้งยาวเลยเนาะ
อืม อืมแหงยาว
สวัสดีครับสามสิบท่านหนึ่งร้อยสามสิบ
อันนี้ก็คือความเปลี่ยนแปลงเนาะ
เอ่อความเปลี่ยนแปลง
หกไลค์นะครับผมเป็น
ของ
นะครับ
กำลังแรงใจให้กับช่อง
กระท่อมทับภูนะฮะวัน
เอ่อบ้าน
เจนจิราชาแนลอยู่ใน
นี้ก็
ทับภูนะครับตอนนี้นะครับ
ขณะนี้นะครับ
โอ้ไฟ
โอ
ก็
้
น้ำใสมาแล้ว
จะเข้าปีใหม่แล้ว
ไฟยาบๆพี่น้องนะ
ค่าพี่
อืมจะเข้าปีใหม่ก็มีไฟวิบวับวิบวับ
ครับวีบวับวีบวับนะครับไฟนี่ครับ
มากนะครับใส
เห็นไหมมันมันวีบวับวีบวับนะครับตอนนี้นะครับเห็นไหมครับพี่น้อง
คุณธนชาร้อยสามสิบหกไลค์แล้วขอบคุณมากนะครับคุณธนชา
เอฟ ซีทุกๆท่านนะครับ
แอดน้ำใสสวัสดีจ้าออย
ความเปลี่ยนแปลงนะครับเอ่อ
ส่งหัวใจสีแดงเกอร์
ของทับภูอ่าบรรยากาศสีสันด้วยนะครับ
นะขอบคุณมากนะครับ
ตอนนี้นะครับ
ครับครูมาอยู่ที่นี่มีแต่คนรักใช่ครับทำตัวน่ารักอะไม่น่ารักได้ไงขึ้นรถผมโยกซ้ายโยกขวาแป๊บเดียวเมาอะ
ทับภูนะครับ ไฟหยาบหยาบนะครับ นี่นะครับก็กินข้าวให้มีสีสันหน่อยนะครับ
เมา
แมงทับพลูบอกนะครับ
เมาโดยไม่ต้องเสียตังค์เลยฮะ
นี่นะครับ บ้านนะครับตัวบ้านนะครับ
ไม่ต้องเสียตังค์ฮะ
อ่าตัว
แอดออยลินพระเอกอาบน้ำหน่อยนะไม่ต้องครับตัวเองก็สงสารน้องชายมั่งจะเน่าคอ
ห้องครัวนะครับนี่นะครับ ห้องครัวก็โอ้ยก่อเสร็จแล้วครับพรุ่งนี้ก็จะดำเนินดำเนินงานต่อพี่น้องนะครับ
เฮ้ย อะไร อ่าใช่ใช่ถูกต้องแล้วออกไป
นี่นะครับ ไฟหยาบหยาบนะครับ
ออกไปที่
โอ้เห็นตัวร้านคาราโอเกะแล้วพี่น้องเอ้ยแบบนี้
แล้วเดี๋ยวก่อนไปทำเดี๋ยวมาลงที่โปรเจกต์ก่อน
อืมไฟหยาบหยาบแบบนี้นะครับ
คุณมณิวันส่งสติ๊กเกอร์อะไรเยี่ยมเยี่ยมใช่ไหมครับขอบคุณมากนะครับคุณมณิวันที่เป็นกำลังใจให้ด้วยกัน
พี่มานาจ๋าพี่มานาจ๋านะครับเห็นแบบนี้นะครับ
เสมอมานะครับที่ไม่ลืมช่องเจนจิราชาแนลเลย
โอ
โอ
นะครับ
้กำแพงก็เสร็จเรียบร้อย้แล้วครับตอนนี้นะฮะ
สวัสดีครับสามสิบเอ็ดท่านหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดไลค์นะครับแอดน้ำใสสวัสดีสวัสดีจ้าคุณธนชาสองใจ
อ๋อยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ แล้วอยู่เขานี่นะมั้งกำแพงนะ
ฮะ
สีแดงหนึ่งดวง
มันบอก
แค่นี้เหรอพี่
เขานี่เหรอ
ครับ
เออรู้สึกว่าไปปรับ
เอาระบัดอิฐบล็อกที่
ถ้า
โครงสร้างใหม่นอก
เหลือให้ยังไงบัด
ฮะ
อิฐบล็อกที่เหลือให้ยังไง
ไฟแบบบับนอกเลย
อะไรก็
เออตื่นตาตื่นใจ
อิฐบล็อกที่เหลือให้ยังไง
โอ้ยบูดเลยนะเฮ็ดพี่
อยู่ ผม
บอก
ยังบ่สิ้นสุดส่ำนี้เลย
ผมส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยชินกับไอ้
หมอยังมี
อืม
ไอ้ของพันนี้
แนวเห็นหลายหลายอย่างอยู่
เออหลายอย่างเลย
เออผม
แต่นี่ก็ยังบ่พอนี่ก็
ผมคนชาวสวนคนบ้านนอกคอกนาเห็น
เออ
อืม
ยังว่าพ่ออยู่
ไฟอย่างนี้ปุ๊บมันโต๊ะกระจายนะนี่มันไฟอะไรเนี่ยผมคิดว่าคาราโอเกะนะ
เออ นี่บล็อกก็เหลือทำหลายอย่างอยู่นะครับว่า
โอ้
นี่นี่ถ้าไม่รู้จักกันผมไม่เข้า
เหลือหลายอย่างนะครับ
เช่น
มานะเนี่ย
วันนี้เราจากวันนี้จะทำอะไรต่อครับ
คิดว่าเป็นคาราโอเกะ
โอ้โหยังไม่บอกดีกว่าพี่
เข้าคาราโอเกะมั่วไม่ได้
อืมปิดเป็นความลับก่อนนะ
ตายโดยไม่รู้สึกตัว
ต้องลุ้นวันนั้นใช่ไหม
เออให้พี่มานา
วันวันไหนเห็นก็วันนั้นคือลุ้นคือรู้ว่าทำเนี่ยใช่ไหม
ครับพี่ ให้พี่มานางงไปก่อน
ไปที่อื่นไปได้
โอ้เอาไปก่อนนะ
เอออุบไปก่อนนะอุบไว้ก่อนพี่มานา
แต่ อย่าเผลอหลงเข้าไปคาราโอเกะ
ไปก่อนเนาะ
เดียวตาย
ครับผม
เอาเอาเอาใจเย็น็
แล้วก ไม่สุดแค่นี้นะครับไปเรื่อยๆ
ป่วยดีไปไม่งั้นเดี๋ยว
ไปเรื่อยๆนะครับ
ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งครับ
อยู่
ปาติโท
ครับผม
โครงการนี้ระยะยาวจริงๆนะฮะ
ครับเหมือนรถขายโอ่งขายหมดขายไปเรื่อยๆนะครับจนหมด
โอ้
โอ้โครงการระยะยาวนะครับโครงการพันล้าน
ขอโทษนะครับผมอยู่ยันตีสาม
พันล้านเลยฮะ
พอผมหันหลังให้เด็กเลยเมื่อวานทั้งวัน
<laughs> มาเมนธรรมดา นะครับ นี่นะครับ
เอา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 นี่ครับ
ไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซีนะครับอืม
นี่ก็
ขนาดผมนั่งดูอยู่ประมาณสัก
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับห้องครัวทับปูเนาะ
ชั่วโมงสองชั่วโมง
นี่นะครับ
ประมาณนี้แหละ
ผมทำงานแวะไปแวะ มาผมแวะมาเลยหมุนทีแวะมา
แมงทับพลูนะครับ เราก็ก่อแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ
เมื่อคืนถ้าผมไม่คอยดูนะผมแย่เลยฮะ
เราก็ก่อแค่นี้นะครับเออถ้ามันทึบมันก็โอ้ยนะครับ ห้องครัวเนาะมันระบายไม่ดี
ต้องขอโทษขออภัยนะครับทาง
ครับ
เอฟ ซีกับแอดมินนะครับที่เป็นกำลังแรงใจให้นะครับ
ระบายไม่ดี เราก็เปิดโล่งเอาตะข่ายมาใส่หรือไม้ระแนง
เมื่อคืนต้องขอโทษมากนะครับ
ไม่ได้มาใส่
ครับ
ผมหันหลังให้สามนาที เรียบร้อยเลยฮะเรียบร้อยเลยฮะ
เราค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ได้แค่นี้นะครับ
สาวภูไทยเลินโลกชาสวัสดีจ้า
ครับผม
ก็ทำแต่โอ้แต่เช้าตู่นะครับ
ส่งหัวใจสีเขียวมาสามดวงขอบคุณมากนะครับ
โอ
ข้อบคุณทุกกำลัง
เช้าตู่
โอ้นะครับ
แรงใจนะครับที่มอบให้กับช่อง
ครับผม
เราก็ทำกับลุงวางนะครับ
เจจิราชาแนลนะ
ลุงวาง
ช่องน้อย
อืม
ก่อไปเรื่อยๆนะครับ
ๆรักช่องเจจิราชาแนลน้อยๆขอให้นานๆนะครับ
เหมือนก็พักหนักก็วางนะครับ
โอ
อย่าลืมมันนะครับ
้ครับผมเอาสู้ๆครับช่างตั้มเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผมครับผมครับขอบ
สำหรับคลิปนี้ครับ
ครับขอบพระคุณพี่มานามากๆนะครับ
ครับผม
ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผม
พี่มานาก็ติดตามผมด้วยนะครับ
ผมไม่ได้ดูว่าได้กี่ชั่วโมงผมก็ลืมเลยตอนนี้มันหก
ครับผม
นี่นะครับ
โมงแล้ว
ฮะ
ตามดูนะครับ
ช่างตั้มส
ลุ้นลุ้นลุ้น
ตามตามดูผลงานไปเรื่อยๆพี่เอ่อบล็อกนี่มันมีอีกนะครับ
ตอรี่ อ๋อช่างตั้ม
มีไม่สุดแค่นี้นะครับ
เอ้าจะถ่ายคลิปไปเหรอ
แอดน้ำใส
เออถ่าย
โอ
สวัสดีจ้าสาว้
คลิปอ๋อนะครับ
ภูไทยส่งหัวใจสีสีแดงมาหนึ่งดวงกับรัก้นะขอบคุณมากนะครับ
โอ ไฟยาบยาบนะครับ สีม่วงนะครับพี่น้องนะครับ
คุณธรัชชาหนึ่งร้อยสี่สิบไลค์แล้วขอบคุณมากครับคุณธรัชชา
บรรยากาศพี่น้องโอ้ยกินข้าวก็เห็นสีนั่นสีนี่ปะนะ
แอดน้ำใสสวัสดีครับคุณวริวันส่งหัวใจสีแดงมาหนึ่งดวงขอบคุณมากนะ
เออกินข้าวก็แซ่บปานอย่างพี่น้องเออบานนี่
ขอบคุณมากครับสวัสดีสิบเอ็ดท่านหนึ่งร้อยสี่สิบไลค์นะครับ
สิบสองท่านนะครับคุณอนงศรีสวัสดีครับ
วิบวับวิบวับนะครับไฟพี่น้องนะครับ
แล้วจะ ลุ้นลุ้น
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ลุงหว่างก็ได้มาโกะนี่นะครับโอ้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะดำเนินการต่อพี่น้องนะครับใจเย็นนะครับ
เก้า เก้านะ ไปนะขอเช้า
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนี่นะครับ แล้วก็ก่อบล็อกขึ้นมานะครับก่อบล็อกขึ้นมานะครับ เราก็จะทำให้มันเสร็จนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่เป็นตาข่ายก็จะเป็นไม้ระแนงนะครับผมขอคิดดูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในสมองผมนะครับ
ผมว่าแล้วมันต้อง สามพัน ยังไม่ถึงสามพันปริ่มสามพันชั่วโมงแล้วครับ
นี่นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ
ลุ้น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  แต่ของพรุ่งนี้ก็ได้นะ อ่ะไอ้นี่ไม่เห็นมี
นี่ไฟก็
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว
ติดเรียบร้อยนะครับ ไฟห้องครัวนะครับ
จะจิ้มดิ
อันนี้ก็หลอดหนึ่งนะครับ
จิ้มจิ้ม
อันนี้ทัพภูก็มาเสริมนะครับทัพภูมาเสริมนะครับ เพิ่มสีสันเพิ่นว่านะครับทัพภูนะครับ กินข้าวมันจะอร่อยหน่อยนะครับ มีไฟยาบๆนะครับ
ครับอันนี้ก็ฝากช่องเพชรสมรทีวีนะครับ
นี่นะครับไปเอฟซีมาดูครัวนะครับมาดูครัวนะครับนี่นะครับ
อันนี้จากนี้ก็ต้องเอา ช่องเพชรสมรทีวีด้วยนะครับ กดตอนนั้นนะ
นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ
บันทึก บันทึกเสร็จแล้วก็จบอย่าเพิ่งไปลบอะไรมัน
ก็จะทำไปต่อนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้คอยดูกันต่อนะครับพรุ่งนี้นะครับ
สามารถสามารถที่ โหลดตัวอื่นได้เลย เดี๋ยวนี้แป๊บเดียวให้
พรุ่งนี้คืออะไรพรุ่งนี้คือมื้ออื่นนะครับ
หมุนจบก่อนนะ ถ้าหากเออเออรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวเพิ่งใจเย็น
โอ้นะครับ บรรยากาศตรงนี้ก็หนาวนะครับ หนาวเย็นแล้วนะครับ
สวัสดีครับ กันหนึ่งร้อยสี่สิบไลค์นะครับ
แมงทับพลู
เป็นกำลังแรงใจ
คิดยังไงแมงทับพลูถึงเอาไฟย้ำๆมาติดแบบนี้
อยากให้มันมีบรรยากาศ
โอ
โรแมนติก้นิดนึง
โอโรแมนติกนิดนึงนะ
แอดไอรีนสวัสดีจ้าสอง
หน้าให้
ครับ
ดวงใจส่งหัวใจสีชมพูมาหนึ่งดวงขอบคุณมากนะครับ
หน้าแบบเนี่ย ให้เอฟ ซีได้เข้ามาดูกันแล้วโอ้น่าชื่นชมน่าเข้ามาเที่ยวแบบเนี้ย
โอ
เอาด้วยสิ้เอาด้วยสิ
นี่นะครับ เออแมงทับพลูก็ให้มันมีสีสันนะครับ มีบรรยากาศ
ใช่นะอยากเชิญชวนนะครับ
สวัสดี
เออกิน
เนาะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนจิรา
ข้าวก็ให้มันอร่อยเนาะทับภูเนาะ
ใช่นะครับนะ
Channel ค่ะ
เออไฟมันก็วิบวับวิบวับแบบนี้นะครับ
มาดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ หน้าครัวทับพลูนะคะ
แมงทับพลูก็สร้างสรรค์ผลงานมาเลยนะครับกับระบบไฟนะครับ
เจ้าของร้านสัมภาษณ์อ่ะ เจ้าของร้านทับปูให้สัมภาษณ์อ่ะ
แสงสีเสียงนะครับ
แต่เสียงนะไม่
นี่นะยิบ
โอ
เท่าไหร่นะไม่เอา
ระยับ
้ไม่มีเสียงนะครับมี
แสงเสียง
มามองกลางคืนนะคะ
แต่แสงนะครับ นี่นะครับ แมงทับพลูหิวแสงยิบยิบยับยับมาแล้วนะครับ
หิวแสง
เออ
นี่นะครับ
ครับผม
เออนี่นะคะความภูมิใจของแมง
คุณดีเอ็ก
โอ
ทับพลูนะ
กา
้ทัพภูก็ได้รังสรรค์ผล
คะ
เนส
งานออกมานะพี่น้องนี่นะครับ
ได้ไป หา
ขออภัยนะครับ
ไฟ
นี่นะครับ
ชื่อย่อดีกว่าเนาะอ๋อ
กระพริบมานะคะเพื่อที่ประดับ
เจ้าเอามาแต่สายไฟนี่เอามาจากไหนแมงทับพลู
อันนี้ยืมปซนะฮะเดี๋ยวซื้อยืมปซเดี๋ยวซื้อคืนใหม่
ฮะ อะไรนะ โอ้ยืมป้าโซ
อ๋อยืมมานะคะอัน
อ่า
นี่นะครับป้าโซผมก็เพิ่งรู้นะครับชอบแบบนี้
นี้นะคะ นึกว่าซื้อมานะคะ
ผมก็
ของป้าซอนะคะ ยืมมา
ผมก็เพิ่งรู้นะครับป้าโซชอบไฟย่ำๆแบบนี้นะครับ
เอามาประดับนะคะ
แป๊บเดียวนะครับผมต้องรีบไหม
โอ้ป้าโซก็ไม่ธรรมดาเนาะ
เออดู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 หลายมุมนะคะเอฟ
เออชอบ ไฟย่ำๆเหมือนกันนะครับป้าโซนะครับ
ซี นี่เลยครัวทับพลูนะคะ
ป้าโซซื้อมาตั้งนานหรือยังป้าโซพูด
น่าจะซื้อมาตั้งนานแล้วไม่ได้ติด
โอ้ยังไม่มีเวลาติดนะครับ
ผมประเดิมแล้วมั้ง
เออไม่ถ้าภูประเดิมแล้วนะครับ
เดี๋ยวเจิมก่อนเลยเจิมก่อน
เออกินข้าวก็ให้มันอร่อยนะครับ
นั่งทานข้าวนะคะ
เออกินข้าวก็มันอร่อยมันเป็นมีบรรยากาศนะครับ
แบบนี้นะคะ
มีบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ เออ ให้มัน
ว่าสมัยโบราณ
ดูดีกว่าเดิมนะครับ พี่น้องนะครับ นี่นะครับ แมงทับพลูนะครับรังสรรค์ผลงานออกมานะครับ จักสีอย่างเป็นสีอย่างพี่น้องเอ้ยนะครับมิบมิบมับมับนี่นะครับ
เอาจะเกือบงานเข้าแล้วไหมล่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ
ลืมดูแบตเตอรี่เนี่ย
ช่องช่างตั้มกกอก
เอาพูดเลยนะ